ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันชื่อครูแหม่มนะคะ วิมลพรรณตับสันเทียนะคะ ไม่มีเขาไม่มีเราแน่นอนนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ผู้นำอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะคะ ครูเล็กวาสนานุชแทนค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านดรยศวัฒน์ฐานภัสสิรินะคะ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณผู้ท่านผู้นำนะคะ แล้วก็ทีมหนึ่งหกแปดของพวกเรานะคะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ทีมสนับสนุนนะคะ ที่ทำให้แหม่มนะคะ มายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ นั่นก็คือทีมงานที่น่ารักของแหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เติบโตทุกวัน ขอบคุณมากๆที่แข็งแกร่งมากๆ เราจะไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันนะคะ ค่ะ สำหรับแหม่มนะคะ แหม่มมองว่าศิวิไลนะคะ เป็นธุรกิจที่ส่งต่อได้ง่ายเข้าถึงทุกกลุ่มคนนะคะ โดยที่ไม่ได้เลือกว่าจะยากดีมีจนนะคะ เราสามารถแหม่มเป็นตัวอย่างของคนธรรมดาธรรมดาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้ทุนสามร้อยนะคะ สร้างกำไรหลักแสนและกำลังจะก้าวสู่หลักล้านในไม่ช้านี้ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุนสามร้อยสามารถให้แหม่มมายืนอยู่จุดนี้ได้ค่ะ ค่ะ เป้าหมายนะคะ แหม่มจะเป็นตำแหน่งอะไรไม่รู้นะคะ แต่ ปลายบัญชีนี้ปลายปีนี้นะคะ แหม่มต้องมีทีมเป็น three star ครบห้าสาย เพื่อเป็นของขวัญให้กับทีมค่ะ
โอ้
เคล็ดลับความสำเร็จนะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัด โฟกัสให้เป็น ขนคนเข้าระบบ เชื่อ แลก ลุย แล้วก็ อย่าเลิก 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 พบกันที่ Five Star ค่ะ